ดีคีย์เดียวของคุณทั้งสองก็คือเพลงเพลงนี้ครับ
ก็เหมือนเรือน้อยฝ่ามรสุมก็เหมือนดังว่าวขาดปลิวตามลมมีความทรงจำคือความขื่นขมใครกันจะถมให้ชีวิตนี้เต็มเคยเป็นอย่างฉันบ้างหรือเปล่าพ่อแม่ทะเลาะกันทุกวัน เธอเป็นอย่างฉันบ้างหรือเปล่าครอบครัวแตกร้าวไม่ต้องการอย่าไปจากฉันได้มาอยู่กับฉันเพราะฉันไม่มีใครขอใจจากเธอคนนี้แทนรักที่มันหายไปช่วยเติมช่องว่างในหัวใจก็เพราะเธอคือคนสุดท้าย ที่ฉันมีเรื่องราวของฉันเธอรับได้ไหมสิ่งที่ฉันเป็นยิ่งกว่านี้ยายเธอคือความรักที่ฉันขาดหายหากขาดเธอไปฉันคงไม่เหลือใครเคยเป็นอย่างฉันบ้างหรือเปล่าพ่อแม่ทะเลาะกันทุกวัน เธอเป็นอย่างฉันบ้างหรือเปล่าครอบครัวแตกร้าวไม่ต้องการอย่าไปจากฉันได้มาอยู่กับฉันเพราะฉันไม่มีใครขอใจจากเธอคนนี้แทนรักที่มันหายไปช่วยเติมช่องว่างในหัวใจก็เพราะเธอคือคนสุดท้าย อย่าไปจากฉันได้มาอยู่กับฉันเพราะฉันไม่มีใครขอใจจากเธอคนนี้แทนรักที่มันหายไปช่วยเติมช่องว่างในหัวใจก็เพราะเธอคือคนสุดท้ายที่ฉันมี